รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
นี่เห็นไหมวันนี้แปลงกายเป็นสาวบาหลีเหมือนไหมเหมือนไหมฉันว่าฉันเหมือนนะเรากำลังพูดถึงกระทงเครื่องหมู่บูชากระทงบูชาเทพอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงบาหลีนะคะ ต้องแบบสามารถทำกระทงได้ทุกคนนะ ที่นี่เขาจะมีให้เช่าแบบนี้นะคะเผื่อใครอยากจะออกไป explore Jimbaran มีวัดเล็กวัดน้อยที่ให้เราแวะถ่ายรูปแวะชมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสระน้ำที่นี่เยอะมากดูสิเห็นไหมมองลงไป มีสระน้ำแบบเด่นเรื่องสระน้ำมากที่นี่เอออ่ะก็นั่งชิลไปมุมนี้ มาบาหลีหลายรอบแล้วว่าแต่ยังไม่เคยมาแถบ Jimbaran เลยค่ะ ส่วนใหญ่มานะก็จะไปแถบอูบุดบ้างแหละ คูต้าบ้างแหละ นูซาดัวบ้างแหละ หรือไม่ก็ซานัว ครั้งนี้ค่ะ จะเป็นครั้งแรกที่เดี๋ยวจะพาทุกคนมา explore ในแถบ Jimbaran เขาจะมีอะไรแล้วเราจะมาพักที่ไหนวันนี้ต้องตามทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปทัวร์ Jimbaran กันดีกว่า เพราะว่าเรามาอยู่ในย่าน Jimbaran ทั้งทีเนาะเราควรจะออกไป explore ย่าน Jimbaran กัน ซึ่งพิกัดเนี่ยอยู่ที่ Fish Market ถ้าเดินไปก็ใช้เวลาพอสมควร ถ้านั่งแท็กซี่อาจจะวืดเดียวเร็วไป นี่เลยวันนี้ e-bike ค่ะ ที่ Mövenpick เนี่ยเนาะเขาก็จะมี e-bike แบบนี้แหละ นี่ไงจอดเรียงกันไป ก็คือเรายังไม่เคยใช้นะ นี่สารภาพก่อน เพราะเขาบอก e-bike e-bike ฉันงงอยู่เบื้องต้นฉันงงอยู่ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันจะช่วยประหยัดแรง ช่วยประหยัดเวลาไปหน่อย อย่างเช่นจากเนี้ยถ้าจะไปที่ Fish Market เนี่ยเขาบอกถ้าไปด้วย e-bike เนาะก็น่าจะประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวลองดูว่าจะแบบช่วยผ่อนแรงไปได้เยอะหรือเปล่า แต่ว่าที่นี่เขาจะมีให้เช่าแบบนี้นะคะ เผื่อใครอยากจะออกไป explore Jimbaran วันนี้ตามเรามาเลยค่ะ เพราะว่าระหว่างทางน่าจะได้เห็นหมู่บ้านในแถบ Jimbaran ด้วย แล้วก็อย่างอื่นที่ยังไม่เคยรู้เลยว่าแถบ Jimbaran มีอะไรบ้างงั้นไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ปั่นมาถึงแล้วนะคะ โรงแรมเรานู่นอยู่ตรงนู้นเราก็ปั่นอ้อมมาตรงนี้เนาะประมาณสัก ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงตรงนี้ค่ะ เป็น Jimbaran Fish Village เนาะก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงตรงนี้ที่แบบก็จะมีสะพานปลาออกมาที่ เวลาคนที่บาหลีเนี่ยเวลาเขาต้องการซื้อปลาสดๆที่แบบจากทะเลก็ต้องมาที่นี่คือมาที่ Jimbaran เท่านั้น ตรงนี้เป็นหมู่บ้านยาวชาวประมงใหญ่มาก แล้วก็ก็จะเห็นแบบเรือเรือจอดเต็มไปหมดเลยเนาะแถวๆนี้แลดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เป็นมุสลิมบนท่ามกลางคนฮินดูด้วยแถวๆนี้ อันนี้ดูจากการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าใครอยากจะซื้อปลาสดๆอาหารทะเลสดๆก็ลองมาที่นี่ แต่เราก็เขาเรียกอะไรนะ ระหว่างปั่นมาเมื่อกี้ก็ดีนะได้เห็น mood ของแบบ บ้านช่องห้องหับผู้คนในย่าน Jimbaran อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็วัดเล็กวัดน้อย ซึ่งเขาก็จะมีอยู่ตามรายทางเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้เป็นตลาดปลาข้างหลังนี้แบบอาหารทะเลสดๆ อยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ ใครที่อยากจะซื้ออาหารทะเลสดๆนะคะ กุ้งหอยปูปลามาครบมากก็มาที่ตลาดนี้ได้ เมื่อกี้ถามร้านนี้เขาบอกเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันเลยก็คือใครอยากได้ ซื้อแบบจากจากทะเลสดๆเลยจริงๆก็มาที่นี่ได้ค่ะ ตอนกลับเราก็กลับทางเดิมนะคะ ปั่นกลับทางเดิมเลย แต่ดีตรงที่พอมันเป็น e-bike ตรงเนี้ยมันจะทำให้แบบช่วยผ่อนแรงมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไงมันเหมือนมันช่วยดันตอนแบบออกตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีระหว่างทางที่เราไปตลาดแล้วก็กลับตลาดเราก็จะผ่านแบบเนี้ยค่ะ วิวมีเป็นวิ่งบางบางช่วงเนี่ยเลาะทะเลอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็มีวัดเล็กวัดน้อยที่ให้เราแวะถ่ายรูปแวะชมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ไกลจนเกินไปอะไรอย่างงี้ไงเนาะแล้วถ้าเกิดใครมาพักที่ Mövenpick แล้วอยากจะแบบเออมากับทัวร์ที่แบบเขาพามาตลาดปลามาดูชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็ มาได้จอยกับเขาได้อะไรอย่างงี้เนาะ เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เห็นไหมวันนี้แปลงกายเป็นสาวบาหลีเหมือนไหมเหมือนไหมฉันว่าฉันเหมือนอะเพราะว่าหน้าหน้าคนอินโดนีเซียคนบาหลีเหมือนคนไทยอยู่แล้วไงพอใส่ชุดเข้าไปปั๊บเหมือนเลย อันนี้ข้างบนอันนี้เป็นชุดที่แบบผู้หญิงนะเวลาเขาเขาจะไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่อย่างนี้ อันนี้ คาบายัน this one คาบายัน คาบายา and this one คำบา ก็มันใส่ง่ายมากเลยอะตอนแรกคิดว่าแบบว่าต้องยากแน่ๆเลยอะต้องแบบมีการทบแบบสลงแบบบ้านเราง่ายมากคือแบบเหมือนเขาสำเร็จรูปอะไรเงี้ยนะใส่เข้ามาแล้วแบบพอดีตัวเป๊ะแล้วก็จะมีผ้าผูกตรงนี้ซึ่งจะเขาจะเลือกให้เข้ากับสีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้แต่งแค่ชุดแบบสาวบาหลีเท่านั้นแต่ว่าจะพาทุกคนมาดูวิถีการดำเนินชีวิตของคนบาหลีที่แบบจริงๆนี่เรามาบาหลีทุกรอบนะหลายรอบแล้วเรายังไม่เคยมีประสบการณ์นี้เคยแต่ไปเห็นเขาซื้อกันในตลาดเขาขายในตลาดเนาะเรากำลังพูดถึงกระทงเครื่องหมู่บูชากระทงบูชาเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยววันนี้เราจะลงมือทำให้รู้กันไปเลยว่ายากแค่ไหนอ่ะมาดูองค์ประกอบในการทำเนาะคืออย่างนี้คนบาหลีเนี่ยเขาจะไหว้เทพเช้าก็ได้กลางคืนก็ได้แต่วันละครั้งพอแต่ส่วนใหญ่คนก็จะไหว้ตอนเช้าดังนั้นในทุกครอบครัวเนี่ยเขาจะทำกระทงกันเองอย่างน้อยครอบครัวหนึ่งอ่ะต้องมีสิบกระทงต่อวันอย่างน้อยเนื่องจากว่าเวลาเขาใส่เขาจะอาศัยในครัวด้วยในห้องนอนด้วยถ้าเป็นร้านค้าก็จะวางไว้หน้าช็อปเอ่อหรือว่าเอ่อถ้าในบ้านมีวัดหลายๆวัดเขาก็จะวางไว้ตามวัดต่างเขาใช้คำว่าวัดเนาะจริงๆน่าจะเป็นเหมือนถ้าบ้านเรานะก็จะเป็นเหมือนแบบศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบมีหลายศาลเขาก็จะวางไว้แต่ละที่ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่วันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่าสิบ สิบกระทงอ่ะคราวนี้มาดูการทำกระทงค่ะอันนี้ก็จะเป็น this is coconut
Coconut leaf.
อ่าเป็นใบเอ่อของต้นมะพร้าวเนาะแล้วก็อันนี้เป็นแบมบูไม้ไผ่เดี๋ยวดูว่าเขาจะทำยังไงก็ยังงงๆเหมือนกันเคยเห็นแต่ไม่เคยทำส่วนดอกไม้ก็จะมีสี่ชนิดสี่สีเนาะก็คือเหลืองหรือส้มก็ได้ถ้าไม่มีเหลืองให้หาส้มชมพูถ้าไม่มีชมพูให้หาสีขาวถ้าอันนี้สีม่วงถ้าไม่มีสีม่วงให้หาสีน้ำเงินอืมแต่แดงต้องแดงเลยดอกไม้สีสีแล้วตรงกลางก็จะเป็นรัมเปอืมจริงๆเหมือนใบเตยอะไรอย่างเงี้ยสีเขียวของใบเตยอืมใบเตยอืมคือสำหรับคนบาหลีอ่ะถ้าใครไม่อยากทำเองก็สามารถไปซื้อในตลาดได้อย่างเราอ่ะเคยไปเดินตลาดใช่ป่ะบาหลีจะเป็นประเทศที่มีกระทงเครื่องหมู่บูชาขายในตลาดซึ่งประเทศอื่นไม่มีแน่นอนเรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นประเทศเดียวที่มีกระทงนี้ขายโอเคผู้หญิงบาหลีนะคะต้องแบบสามารถทำกระทงได้ทุกคนนะอืมนี่เขาตัดเป็นท่อนๆให้เท่ากันก่อนต้องเท่ากันเขาบอก
One, two, three, four.
ยังไม่ทันเริ่มทำเลยก็รู้สึกว่ายากแล้วนะ <laughs> ก็ผ่าเป็นสี่อันเนาะ This is half.
Just a half, yeah.
ที่เกาะบาหลีก็จะเป็นคนฮินดูซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วเป็นฮินดูที่มีความหนักแน่นด้วย มีความหนักแน่นในศาสนา จะสังเกตว่ามาทุกครั้งเราจะเห็นเนี่ยริ้วขบวนเดินไปวัดแต่งชุดแบบนี้ แล้วก็ผู้ชายก็จะแต่งเป็นอย่างนี้ แต่งอย่างนี้ แล้วก็ผูกผ้าอย่างนี้ แล้วก็ใส่อย่างนี้ ข้างบนจะใส่ ถ้าไปวัดก็อาจจะใส่เสื้อขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าหลักๆก็จะอย่างนี้ มีผ้าผูกตรงนี้ แล้วก็สโลง แล้วก็ไปวัดแบบเนี้ยตอนนี้ได้กระทงแล้วนะคะ ก็ปกติเขาใช้เวลาทำสองนาที ฉันใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ดอกไม้กัน สำหรับการวางดอกไม้ในกระทงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่จะเอาสีไหนใส่ไปตรงไหนก็ได้ สำหรับฮินดูเนี่ยเขาจะมี direction ของการวางดอกไม้ในกระทงเครื่องหมู่บูชา เป็นต้นว่าด้านขวาก็จะเป็นของเทพอีศวร อ่า ด้านขวาที่สีชมพูหรือขาวนี่นะคะสำหรับเทพอีศวร สำหรับด้านซ้ายเดวารา
มหาเดวะ
มหาเดวา เขาใช้คำว่ามหาเดวา อันนี้เทพ เอ่อ ด้านซ้ายเนี่ยนะคะ เหลืองหรือส้มมหาเดวา ด้านใต้ อืม สีแดงเท่านั้นก็จะเป็น
Brahma.
บราม
บราหมา
บรามา แต่ข้างบนก็จะเป็นเทพ
Vishnu.
วิษณุ ข้างบนสีม่วงหรือสีน้ำเงินเป็นเทพวิษณุ ตรงกลางสีเขียวเลยก็คือพระศิวะนะคะ เป็นเทพพระศิวะ จบยากจริงๆค่ะ เพราะว่าหลังจากเราทำเอ่อกระทงดอกไม้เครื่องหมู่บูชาไปแล้วเนาะ ยังไม่จบวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนบาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนอักษรพยัญชนะของคนบาหลี ซึ่งของคนไทยมี สี่สิบสี่ ใช่ไหมของเขามี สิบเก้า อันนี้เขาใช้มาแต่ไหนแต่ไรเลย แต่ก่อนนี้ค่ะ เขาจะเขียนบนนี่ บนใบใบไม้ ใบปาล์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทุกวันนี้เดี๋ยวคือเป็นกระดาษ เดี๋ยวเขาจะสอนบนกระดาษ แต่สมัยก่อนเขาเขียนบนนี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เลยจากอาลีอาลีโอเค go ahead
Mm. Okay, this is A,
อืม
this is Na,
อานา
Ana, Cha, R, mm-hmm, Ra,
จ๋า รา
Ka,
ขา
Da,
ดา
Ta,
ตา
Sa,
สา
Wa.
วา
This is La,
ลา
Ma,
มา
Ga,
กา
Ba,
บา
Nga,
งา
Pa,
ปา
Ja,
จา
Ya,
ยา
Nya.
เงียทำกระทงยากแล้วนะ แลดูแลดูอันนี้ยากกว่าทำกระทงเยอะเลยอะ
Yay. Wow, well done. Amazing. Ba.
<laughs> Bar this is bar
Ba. Yay, ba.
ลี่
Mm-hmm. Good.
ลายมือแพทย์มากเลยนะคะ ดิฉันก็เป็นแพทย์ จาก
And then yes. Amazing. No, without without dot.
Without dot
Dot this is mean we put this one.
มันง่ายไหม มันง่ายไหม <laughs> ไม่ง่ายเลยเนี่ย กว่าจะเขียนออกมาเนี่ย โอ้โห ยากมากๆ เป็นอะไรที่ complicate มากๆ แต่ว่าอาลีก็บอกง่ายเนี่ยง่ายก็ง่ายของเขาเนาะ เหมือนใครรู้ภาษาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีเนาะ เป็นประสบการณ์ใหม่ได้มาเรียนรู้แบบ เอ่อ ภาษาบาหลี ที่แบบว่า เอ่อ แล้วอันนี้เขาว่าพอลองเขียนหัดเขียนเสร็จใช่ไหม หลังจากรู้แบบ เอ่อ พยัญชนะ การซ่อนคำกันอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ลองมาเขียนอย่างอันเนี้ยบาหลี อันนี้กาญจนา ฉันได้แค่นี้แหละ มากกว่านี้ฉันเริ่มขอยาแก้ปวดหัวละ <laughs> เยอะมากอะไรอย่างงี้ไง เออ แต่ก็สนุกดีเป็นประสบการณ์ที่สมมติถ้าเกิดใครมาบาหลีเนาะ อยากจะเรียนรู้พวกนี้เราว่าดีเนาะ คือเหมือนแบบ ไม่ฉับฉวยดีอะ เออ มาแล้วแบบเที่ยวก็ลึกซึ้งดี เรียนทำกระทงเครื่องหมู่บูชา ซึ่งเป็นเรื่องที่ในชีวิตประจำวันเขาแล้ว แล้วก็เรียนรู้ภาษาเขาซะหน่อยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
สงกรานต์นี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางไปเที่ยวประเทศโปแลนด์ด้วยกันค่ะ เจ็ดถึงสิบแปด เมษายน เที่ยวเจาะลึกทั่วโปแลนด์มากกว่า สิบ เมือง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หรือ ไลน์ at Get Awaycation ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ยี่สิบเก้า เมษายนถึง สิบ พฤษภา ไปสำรวจดินแดนแห่งผืนทรายจรดทะเลด้วยกันที่แอลจีเรีย อีกหนึ่งประเทศเจ้าเสน่ห์บนทวีปแอฟริกาเหนือ มิถุนาร่วมสำรวจ สอง ประเทศ exotic ในเอเชียกลางอย่างเติร์กเมนิสถานและทาจิกิสถานด้วยกัน สิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูกาลสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนีย ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิด รวมถึงตามล่าหา Big Five ด้วยกัน ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา สองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ แอดไลน์ Go Together Travel ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ บินตรงกับการบินไทยไปเจดดาสำรวจซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชื่นชมกัน มีนาคมไปสัมผัสประเทศสองอารยธรรมสามทะเลที่ตุรกี นี่จะเป็นตุรกีเวอร์ชั่นใหม่ๆที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้จักมาก่อน มิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรตุเกส ประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหา ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ อาร์ โอ เอช ดอท ที จี สนับสนุนโดย GoPro by Aqua Pro Thailand
โอ้โห รู้วิถีชีวิตของคนบาหลีกันแบบพอสมควรแล้วเนอะ เดี๋ยวตามเรามาเช็คอินค่ะ ก็ถ้าอยู่แถว Jimbaran เนาะ เราก็ต้องพักเลือกที่นี่เลยค่ะ Mövenpick Resort and Spa Jimbaran Bali เนาะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบถ้าคนที่เป็นแนวแบบชอบพาครอบครัวมาต้องมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์เขาจะเป็นแบบ Family Hotel เขาจะออกแบบทุกอย่างที่เอื้อให้กับครอบครัวกับเด็กได้ happy ไปทุก moment เลย เดี๋ยวตามเรามาดูใน part นี้ของเราเนี่ย เออเมื่อกี้เดินเข้ามาตรงเขาเรียกอะไรนะ ล็อบบี้เนาะ ก็จะแบบเป็น Open Air Lobby โปร่งโล่ง เพราะเขาทำเพดานสูงนิดนึง คือที่นี่เนี่ยคือสถาปนิกชาวอินโดที่มีชื่อเสียงเป็นคนออกแบบ มีความโปร่ง มีความโล่ง แบบสบายๆเลย ก็ถือเป็นรีสอร์ทในกลุ่ม Accor อีกรีสอร์ทหนึ่งที่แบบว่าสวยงามน่าพักมาก อย่างโซนนี้เนี่ย เดี๋ยวสี่โมงเย็นเรามา เพราะว่าเขาจะมีช็อกโกแลตอาวตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาสี่โมงเดี๋ยวมา อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูเดินไปดูส่วนอื่นๆก่อน รวมถึงเดี๋ยวเราไปดูห้องสักหน่อยดีกว่า แหมมาดูห้องของที่ Mövenpick ที่นี่ก็น่าพักมากเลยค่ะ เขามี ห้า room type เนอะใน สองร้อย กว่าห้อง อันนี้เป็น room type ที่น่าพักมากๆ Jimbaran Pool Suite ค่ะ ข้างหน้านี่เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ มี pool ก่อนเลย เพราะว่าเป็นเหมือนแบบ private pool อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีเตียงที่แบบนั่งนอนเล่นแบบจะอาบแดดจะอะไรอย่างงี้ก็อยู่ตรงระเบียงตรงเดินเข้ามาแล้วอยู่ตรงระเบียงเลยแต่เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในห้องกันดีกว่า ข่าวว่ากว้างมากๆห้องนี้ กว้างจริงๆด้วย กว้างมากๆ เพราะว่าอันนี้คือเป็นโซนของห้องรับแขกนะ ซึ่งแบบ <laughs> แขกสิบคนยังยังหลวมเลย มีมุมนี้มุมหนึ่ง มุมนี้มุมหนึ่ง มุมนั้นอีกมุมหนึ่ง คือแบบย้ายโลไปได้เรื่อยๆเลย จะนอนจะนั่งแบบชิลตรงนี้ จะนั่งชิลตรงนี้อีกก็ได้ อ่ะเขามีเครื่องทำกาแฟอันนี้เนาะ พวก safety box อะไรต่างๆนี่ แล้วก็ชากาแฟอะไรนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย รวมถึงที่รู้สึกพิเศษก็คือมีพวกของประดับ เครื่องประดับอะไรพวกนี้ที่แบบว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเครื่องประดับที่ดูสมกับฐานะห้องอะไรอย่างนี้เนาะตู้เย็นก็ใหญ่ไม่เบาเลยจ้าตู้เย็น ใหญ่โตมโหฬารมากเนาะมี sink มีไมโครเวฟอะไรอย่างนี้ เรียกว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากแล้วก็สะดวกรับรองอะไรต่างๆได้ แล้วก็จะมีห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำนอกนะ ข้างในมีห้องน้ำอีกเซตใหญ่เลย อันนี้เหมือนแบบแขกมาเอ้ยแขกมาหาโอเค เธอเข้าห้องน้ำนี้พออะไรอย่างเงี้ย แต่ต่อให้เป็นแขกมีห้องอาบน้ำด้วย อันนี้ วี ไอ พี มากๆ อ่ะ เข้ามาดูกันค่ะ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนแล้ว คือสามารถทำเป็นแบบเขาเรียกอะไร private อะไรเงี้ยได้เนาะ สมมุติแบบจะเสริมเตียงหรือแบบมีลูกมาอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้พื้นที่ข้างนอกได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ มาดูสิ ใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ฉันชอบอันนี้ ดูประตู นี่เห็นไหมสวยไหม สวยเนาะ สวยตรงเนี้ย เออ คือชอบเหมือนกัน แล้วก็ part นี้ก็จะเป็น part ของห้องน้ำซึ่ง bathtub ชามใหญ่โต แล้วก็กระจกนี่คือบานใหญ่มาก ห้องน้ำเอ่อกับ shower ก็แยกกันทางโน้นเนาะ แล้วก็ sink ก็ใหญ่ คือทุกอย่างใหญ่ไปหมดเลย ห้องนี้ใหญ่ทุกสิ่งอย่าง ถ้าสมมติไม่อยากปิดประตูสามารถ เลื่อนตรงนี้ลงมาได้ ถ้าสมมติไม่อยากแบบปิดประตูอะไรเงี้ย เอ้ยแต่อายว่ะ อ่ะปิด เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอะไรเงี้ย อ่ะไปดูห้องนอน ส่วนของห้องนอนก็ มี part ของโต๊ะทำงานค่ะตรงนี้เนาะ หัวเตียงเขาแบบ เราดูแบบ luxury ใช่เนาะ ปรับทุกอย่างใช้ ไอ้ตรงนี้หมดเลย ใช้เขาเรียกอะไรความสว่างมืดให้มัน soft ลงอะไรอย่างงี้ใช้ตรงนี้หมดเลย แล้วก็ พวกเครื่องนอนเขาเนี่ยเขาคุยมากเลยนะ Mövenpick ที่นี่พูดเลยว่า หมอนเหมือนของเขาเนี่ยใช้คุณภาพดีหมดเลย เครื่องนอนต่างๆนานา ตรงนี้ก็จะแบบมีเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่งชิลว่ะ นั่งชิลชมวิวไปอะไรอย่างงี้ดูสระน้ำเพราะสระน้ำที่นี่เยอะมาก ดูสิเห็นไหมมองลงไป มีสระน้ำแบบเด่นเรื่องสระน้ำมากที่นี่ เอออ่ะก็นั่งชิลไปมุมนี้ โอ้โฮ mood ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสระน้ำเนาะ อย่าง อย่างที่บอกไปว่า Mood Mövenpick เนี่ย เขาจะจุดเด่นเรื่องสระน้ำสำหรับครอบครัวสำหรับเด็กต่ำกว่า ห้า อายุเกิน ห้า สระสำหรับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย มองจากบนห้องมาเราจะเห็นสระน้ำแบบใหญ่มากๆ แล้วรอบๆสระน้ำก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนแบบ hammock เป็นกระท่อมที่แบบว่าสามารถนั่งชิลนอนแล้วก็แบบชิลอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็มี afternoon tea ด้วยข้อสำคัญเนาะช่วงบ่ายๆ ถ้าเกิดใครอยากจะแบบ หือ เอ่อสั่ง afternoon tea มาอะไรเงี้ยก็จะมีชาในเซตมีชา มีกาแฟ แล้วก็มีเป็นแบบเหมือนบาหลีเอ่อขนมอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะเป็นเป็น afternoon tea สไตล์บาหลีเลยอะไรอย่างงี้ไงเป็นช่วงที่แบบทุกคนรอคอยค่ะ เป็นอันรู้กันนะคะว่าถ้าจะไป Mövenpick ที่ไหนก็ตามเนาะเราก็จะเจอแบบนี้นะคะ ทุก สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นก็จะเป็น chocolate hour ทุกคนแขกทุกคนสามารถมา enjoy กับของว่างที่เป็นแบบว่าช็อกโกแลตอะไรเงี้ยแล้วก็มีของว่างอย่างอื่นด้วยเนาะก็เด็กๆเยอะเลยค่ะนี่ Mövenpick เนี่ยนะคะคือความที่เขาโฟกัสไปที่เป็นความเป็น Family Hotel นะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพของความสนุกของเด็กของครอบครัว เช่น ครอบครัวสามารถพ่อแม่ไป enjoy spa ไป enjoy party อะไรเงี้ยสามารถเอาลูกไว้ที่นี่ได้เลย แล้ว Kids Club ดีมากค่ะ ดีมากเลย เพราะว่าข้างในนี้มีโรงภาพยนตร์ให้ด้วยนะคะ ข้างในเดินอ้อมเข้าไป แต่คอนเซปต์ก็ยังเป็นเหมือนหมู่บ้านชาวประมงนะเหมือนเรือเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ที่ Jimbaran เนาะอ่ะก็จะแบบมีความเป็นเรือๆแต่ข้างในเนี่ยก็จะมีชิงช้ามีห้องน้ำห้องน้ำเด็กเลยอ่ะส้วมมันเท่านี้แบบน่ารักแล้วก็มีห้องนอนด้วยสำหรับแบบ เอ่อเด็กที่แบบบางทีอยากนอนเนาะเด็กแบบบางทีต้องนอนกลางวันอะไรเงี้ยเขาจะมีห้องนอนอยู่ข้างในเป็นแบบดีเลยเป็นตรงเป็นเตียงดีหมดเลย แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเล่นนี่คือเหมือนกับแบบสวนสนุกเลย เลิศมากถือว่าเป็น Kids Club ที่ดีมาก อันนี้มีรา Kids Club นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีตารางโปรแกรมตรงนี้ที่บอกเลยว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เช่นอย่างเงี้ยมีแบบสอนเด็กวาดภาพสอนเด็กทำนู่นทำนี่งานคราฟต์งานอะไรที่แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เด็กสนุกแน่นอน คุณสามารถเอาลูกไว้ที่นี่ได้เลย รวมถึงเนี่ยเอ่อตรงนี้ Kids Club ใช่ไหมคะ ข้างนอกเนี่ยสระว่ายน้ำยังแยกเลยอะสระที่แบบว่าเด็กห้าขวบลงมา เด็กห้าขวบขึ้นไป เครื่องเล่นสระความลึกอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกว่าใส่ใจในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการดูแลเด็กมาก เรียกว่าเป็นจุดเด่นของโรงแรมนี้ก็ว่าได้นะคะ ที่ Mövenpick ที่บาหลีเนี่ย เพราะว่าเรากำลังพูดถึงสระว่ายน้ำนะ คือเป็นมีสระเยอะมาก เป็นโรงแรมที่เอ่อหยิบ pool หยิบสระน้ำมาไว้รอบๆโรงแรมเลย คือไม่ว่าใครจะพักโซนไหน สามารถแบบ enjoy แล้วแบบขนาดห้อง สองร้อย กว่าห้องนะ แต่จะไม่รู้สึกว่าแขกมาสุมทุมกันที่สระน้ำนึกออกไหมคะ แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นเหมือนกระท่อมกระท่อมแต่ละกระท่อมกระท่อมกระท่อมมาเนี้ย ซึ่งเอ่อแขกสามารถนอนชิลเราก็ afternoon tea ตรงนี้ก็ได้ แต่วันนี้เราจะไปนวดเห็นไหมนั่นเขาเตรียมนวดให้เราอยู่ตรงนู้นไปดีกว่า แล้วตรงนี้มีบาร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะแบบเล่นน้ำด้วยแล้วก็แบบชิลไปวันไหนไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยสามารถ enjoy กับที่นี่ได้ เป็นบาหลีอีกเที่ยวหนึ่งค่ะที่ชอบมากๆเลย เพราะว่ามาบาหลีไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระทงที่แบบคนคนบาหลีเขาชอบแบบบูชาเทพตอนเช้าวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้รู้detail ของแบบการทำกระทง วันหนึ่งครอบครัวต้องทำกระทงกี่กระทง การวางดอกไม้ คือแบบทุกอย่างคือมันเป็นเรื่องที่แบบงดงามอะเราว่า แล้วเราทำให้เราเชื่อเลยว่าคนบาหลีที่นับถือฮินดูอะความหนักแน่นในศาสนาเขาเนี่ยมีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม จริง ๆ คืออันนี้ดีมากงดงามเราชอบเลย แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้การเขียนภาษาบาหลีโบราณเนอะซึ่งแบบว่ายากมาก ยากแบบว่าไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้แต่ก็โอเค ดีได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น episode ที่แบบได้ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำเอางี้ ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์มาก ไม่ชอบแบบมาแล้วแบบเอ้ยไอ้นี่ทำไปแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเช่น ปั่นจักรยานไปที่ตลาดปลา Jimbaran อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเออ ก็ดีเนาะเออขับปั่นเขาเรียกอะไรนะ e-bike ไปที่แบบตลาดปลาอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีเหมือนกัน แล้วทั้งหลายทั้งปวงคือ Mövenpick เนี่ยตอบโจทย์มากสำหรับใครที่อยากจะมาพักที่ Jimbaran เนาะใน area เนี้ยคือมีชายหาดด้วย แล้วก็ในตัวโรงแรมเองมีจุดเด่นเรื่องแบบสระว่ายน้ำเหมาะกับครอบครัวมากทุกอย่างออกแบบให้กับ ครอบครัวเนี่ยได้แบบใช้ชีวิตอย่างแบบสนุกสนานหรรษามาก ใครอยากมาวัดก็มาวัด ใครอยากมา enjoy บนหาดก็มาบนหาดได้เลย ซึ่งอันนี้สุดยอดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ Aqua Pro Thailand สายการบินไทย True Move H ไม่พลาดทุกการสื่อสาร และสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองนะคะ เรามีทริปเต็มเลยค่ะ หลัง episode นี้ on air เนี่ย ทริปสงกรานต์เราน่าจะไปแล้ว สงกรานต์เราไปโปแลนด์กันใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากสงกรานต์เราอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นน้ำตกบาทราในช่วงที่ดีที่สุดก็คือเลบานอนค่ะ ช่วงประมาณ สิบสามถึงยี่สิบสาม พฤษภานะคะ เราจะไปเลบานอนในช่วงสปริงกันแล้วแบบสวยมากๆค่ะ น้ำจะละลายแล้วน้ำตกจะสวยมาก ก็อยากให้ไปประเทศ exotic เหล่านี้กันเนาะ หลังจากนั้นเดือนมิถุนาค่ะ เราจะมีแกรนด์โปรตุเกสนะคะ ไปกับทัวร์เอื้องหลวงนะคะ ก็สามารถจอยด้วยกันได้ หกถึงสิบหก มิถุนาค่ะ อันนี้ไปโปรตุเกสเนาะ หลังจากโปรตุเกสก็จะมีอีกหลายทริปเลยเนาะ เช่น Autumn in Dolomite นะคะ แล้วก็มี hiking ที่สวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสค่ะ ปีนี้เราตัดให้เหลือสั้นลงเหลือ hiking ที่สวิตเซอร์แลนด์กับฝรั่งเศส รวมถึงทริปดำน้ำดู manta ray ที่มาลดีฟค่ะ ที่บาอาทอลเนาะ ช่วงมีให้เลือก สองถึงห้า หรือจะไป ห้าถึงเก้า ก็ได้แบบ สาม คืนกับแบบ สี่ คืน ก็ใครต้องการรายละเอียดโทรสอบถามไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ แต่เรายังอยู่ที่บาหลีต่อนะคะ เราจะไปไหนต้องติดตามเราวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ